พ่อ พ่อ พ่อ
เอาลูกจะไปไหนจะไปขี่รถเล่นนะลูกเดี๋ยวไปล้มเข้า
น้ำท่วมบ้านเราอีกแล้วพ่อ
อ้าวลูกทำไมพูดอย่างนั้นแล้วเนี่ยพ่อจะได้เกี่ยวข้าวอยู่แล้วเนี่ย
จริงๆนะพ่อไม่เชื่อลองไปถามแม่ดู
อ๋อไปที่งั้นน่ะ แม่ทำอะไรอยู่
พ่อแม่ได้ยินข่าวมาว่าบ้านเรากำลังจะโดนน้ำท่วมก็เลยเก็บข้าวเก็บของหนีน้ำอยู่
บ้านเราไม่รู้ไปทำกรรมอะไรมาน้ำท่วมทุกปี
แล้วจะทำยังไงดีแล้วพ่อข้าวบ้านเราก็ใกล้จะเกี่ยวแล้วเนี่ย
เราต้องทนทุกข์ไปอีก1 ปีแล้วนะแม่ ชาวบางระกำเรา
เป็นเวลากว่าหลายทศวรรษที่วิถีชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณทุ่งบางระกำจังหวัดพิษณุโลกต้องทนทุกข์ติดอยู่กับความไม่แน่นอนของกระแสน้ำครับเพราะเมื่อถึงฤดูน้ำหลากเกิดขึ้นมักจะเป็นพื้นที่แรกๆที่จะต้องรับผลกระทบจากมวลน้ำมหาศาลที่จะไหลเข้าท่วมในพื้นที่แต่ด้วยการร่วมมือกันบริหารจัดการน้ำในโครงการบางระกำโมเดลที่สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างเป็นรูปธรรมครับ โครงการบางระกำโมเดลได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องถึง 23 หน่วยงาน ร่วมมือปรับเปลี่ยนปฏิทินในการทำนาปีของเกษตรกรในพื้นที่ทุ่งบางระกำเพื่อลดความเสี่ยงที่ผลผลิตข้าวจะเกิดความเสียหายจากน้ำท่วมและสร้างการบริหารจัดการน้ำในรูปแบบประชารัฐ ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดพร้อมน้อมนำศาสตร์พระราชาในเรื่องของแก้มลิงธรรมชาติมาใช้ในการรับน้ำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากซึ่งสามารถบรรเทาปัญหาน้ำท่วมครอบคลุมพื้นที่ 2 จังหวัดคือพิษณุโลกและสุโขทัยเป็นพื้นที่รวม 382,000 ไร่รองรับปริมาณน้ำได้มากกว่า 550 ล้านลูกบาศก์เมตร
โครงการบางระกำโมเดลนะครับจริงๆแล้วมันก็เกิดมาจาก ความต้องการของชาวบ้านเนาะที่จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีเนี่ยก็คิดกันว่าจะทำยังไงให้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันบรรเทาหรือคลี่คลาย แล้วก็ทำการเกษตรที่อยู่กับเรื่องของปัจจัยเรื่องของการเกิดน้ำท่วมได้ในทุกๆปีให้เกษตรกรสามารถที่ทำการเพาะปลูกแล้วเก็บเกี่ยวได้ก่อนฤดูน้ำหลากก็จึงเป็นที่มาในของการที่ปรับปฏิทินการเพาะปลูกให้เกษตรกรทำนาเร็วขึ้นแล้วเราสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้พื้นที่น้ำท่วมตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่รองรับน้ำหลาก เพื่อช่วยเหลือพื้นที่อื่นได้ด้วยอย่างเช่นพื้นที่เศรษฐกิจของตัวเมืองสุโขทัยหรือพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างในช่วงที่เขายังเกิดทุกภัยอยู่เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เก็บหรือหน่วงน้ำเอาไว้นะครับ
ในทุ่งบางระกำเราเนี่ยน้ำจะมาราวๆประมาณ 20 สิงหาเนี่ยน้ำก็จะเริ่มเข้าทุ่ง ถ้าเราทำตั้งแต่เมษามันก็จะเก็บเกี่ยวก่อนผลผลิตณปัจจุบันที่เกิดโครงการบางระกำโมเดลแล้วเนี่ย เราด้านผลผลิตเราไม่เสียหาย แล้ววิถีชีวิตก็กลับมาก็คือเกษตรกรจาก ที่ทำนาแล้วเสร็จ ก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตสร้างวิกฤตตรงนั้นเนี่ยให้เป็นโอกาสขึ้นก็คือการทำปลาอยู่แล้วก็จับปลามาขายในช่วงน้ำท่วมขัง
ทีนี้มีบางระกำโมเดลนี่ก็ทำได้ดีครับ เวลานี้มีคันกั้นน้ำแล้วครับ แล้วทำนาได้2 หนครับ ปีหนึ่ง
การรับน้ำเข้าทุ่ง มีข้อดีหลาย ๆ ประการ การที่น้ำท่วมเนี่ยสิ่งที่ได้อันแรกเลยคือปุ๋ยอินทรีย์วัตถุที่มาตกลงสู่ ในนาข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้ว มันก็จะช่วยให้เกษตรกรเองเนี่ยไม่ต้องไปซื้อยากำจัดวัชพืช มาใช้นะครับ แต่ถ้าปีใดที่น้ำท่วมเยอะหนูก็จะลดน้อยลงไป การที่มีหนูมากหนูน้อยคือมีผลกระทบกับนาข้าวของเกษตรกรเยอะ แล้ววันนี้ในส่วนของความร่วมมือของเกษตรกรเนี่ยถือว่าดี แต่ว่าการที่จะพัฒนาต่อไปก็คือเรื่องของระบบชลประทาน ถ้าเราไปดูในทุ่งจะเป็นคลองธรรมชาติทั้งหมดเลย จะแตกต่างจากโครงการชลประทานทั่วไป คลองที่เราเห็นเนี่ยทำหน้าที่ทั้งระบายน้ำและส่งน้ำ เพราะฉะนั้นถามว่าความสมบูรณ์ในระบบชลประทานของโครงการชลประทานยังต้องมีจุดที่จะต้องดำเนินการเพื่อที่ว่าเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการของเราได้ดียิ่งขึ้นครับ
และนี่คือโครงการบางระกำโมเดลครับที่เข้ามาปรับฤดูการทำนาไม่ให้เสียหายจากการถูกน้ำท่วมและเปลี่ยนพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากให้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมบริเวณภาคเหนือตอนล่างอีกทั้งยังเป็นแหล่งสร้างอาชีพใหม่ให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นจากฤดูน้ำหลากกันอีกด้วยครับ